ปลิงควาย สัตว์กินเลือดอันน่าขยะแขยง มันมักเกาะติดผิวหนังและดูดกินเลือดพวกสัตว์ที่มีกระดูกสันหลัง โดยเฉพาะวัว ควาย หรือคน แต่ล่าสุดวงการแพทย์ไทยต้องตกตะลึง
เป็นเนื้อจะเห็นเป็นสีขาว
เมื่อชายชาวเชียงใหม่วัย 60 ปีคนหนึ่ง
ถ้าเห็นผ่านกระดูกจะเห็นเป็นสีขาวเข้ม
ต่อสู้กับอาการไอเรื้อรังอย่างไม่ทราบสาเหตุมานานกว่า 3 เดือน
นะครับเพราะฉะนั้น นี่ก็คือเป็น เนื้อตรงนี้เป็นหลอดอาหาร
จนภาพเอ็กซเรย์บริเวณลำคอ
ด้านหลังของหลอดลมเป็นหลอดอาหาร
ฟ้องความผิดปกติให้แพทย์ช่างสังเกตได้เห็น
ตรงนี้คือหลอดลม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นผิดปกติคือตรงนี้เห็นนะว่าเป็นเงาตรงนี้อันนี้จะเห็นว่าตรงนี้เป็นเงาที่ผิดปกติขึ้นมาไม่ใช่เงาดำนะเป็นเงาขาวซึ่งแสดงว่าสิ่งนั้นอะ เป็นลักษณะเป็นเนื้อแต่เราไม่รู้เนื้ออะไร ทำการตรวจทางวัณโรคในคนไข้คนนี้ก็ไม่พบนะฮะเอ็กซเรย์ก็ปกติเสมหะก็ไม่พบเชื้อเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าคนไข้คนนี้ไม่น่าจะเกิดจากวัณโรคที่ไอออกมามีเลือดปนแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าที่มันไอเรื้อรังมาตั้งเป็นหลายเดือนแล้วก็มีเลือดปนเนี่ยสาเหตุจากอะไร ในจมูกหลังโพรงจมูกก็ไม่มีเนื้องอกไม่มีมะเร็งไม่มีเนื้อร้ายเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะอยู่ในคอเขาเนี่ยแต่ตรวจดูในคอแล้วส่องดูก็ไม่มีอะไรผิดปกติ เราก็เลยลองเอ็กซเรย์ดูปรากฏว่าพอเอ็กซเรย์มาปุ๊บเนี่ยเราก็เห็นว่ามีเงาผิดปกติ
เพื่อให้สิ้นสงสัยว่าก้อนเนื้อส่วนเกินในหลอดลมนั้นคืออะไรกันแน่ กล้องขนาดเล็กจึงถูกส่งผ่านลำคอลงไป และภาพของสิ่งลึกลับที่ซ่อนเร้นมานานก็เผยตัวให้เห็น มันยังมีชีวิตอยู่ สังเกตได้จากอาการดิ้นของมัน ขนาดใหญ่ที่แทบจะปิดกั้นกล่องเสียง นี่เองเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาต้องไอเป็นเลือดและหายใจไม่ออกอยู่บ่อยๆ
เมื่อเราเห็นภาพในกล้องเนี่ยนะฮะเพราะเราต่อผ่าน ก็จะเห็นว่ากล้องก็ค่อยๆเลื้อยลงไปเนี่ยเห็นนะ ตรงนี้ก็คือ กล่องเสียง ตรงนี้ก็คือกล่องเสียงแล้วนะฮะ แล้วเดี๋ยวดูนะว่าตรงข้างในเนี่ย มันเป็นดำๆอยู่ซึ่งปกติเนี่ยถ้าเราส่องเข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยต้องเห็นเป็นสีขาวๆ เพราะว่าขาวๆนั่นคือหลอดลม แต่อันนี้มันดำๆซึ่งเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเดี๋ยวคอยดูต่อไปนะว่ามันเป็นยังไง เห็นไหมมันกระดึบกระดึบกระดึบอยู่ในนั้น มันไม่ได้หยุดนิ่ง เห็นไหมฮะ
อ๋อที่ดิ้นก็คือ
จะเห็นไหมว่าตรงนี้ขาวๆตรงนี้คือหลอดลมนะตรงนี้คือกระดูกอ่อนของหลอดลม กระดูกอ่อนของหลอดลมเนี่ยมันจะเป็นวงอันนี้เป็นวงที่หนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแล้วตรงนี้คือสายเสียง
ค่ะ
มีคนบางคนดูแล้วบอกว่างงคิดว่าลูกตาเพราะคล้ายๆตาแต่จริงๆไม่ใช่อันนี้คือสายเสียงนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผิดปกติอยู่ในนั้น แล้วเดี๋ยวเราจะเห็นว่ามันเคลื่อนไหวได้สิ่งนี้ เห็นไหมว่ามันขยับ อันนี้เห็นนะสายเสียงมันก็ขยับเข้าออกได้คือเวลาคนไข้เนี่ยอึ๊บอึ๊บเนี่ยนะหายใจ
สาเหตุของเรื่องน่ากลัวนี้มาจากคนไข้ชอบเดินป่าและกินน้ำตามลำห้วย ก่อนหน้านี้ได้ดื่มกินน้ำในเวลาพลบค่ำจนทำให้มองไม่เห็นตัวอ่อนของปลิง และหากปลิงถูกกลืนลงสู่กระเพาะมันต้องขาดอากาศหายใจและตายด้วยกรดหรือน้ำย่อยอย่างแน่นอน เพียงกรณีนี้เกิดขึ้นจากคนไข้น่าจะสำลักน้ำเข้าไปทำให้ปลิงหลุดเข้าไปในหลอดลม และมันก็เอาตัวรอดเกาะติดผนังหลอดลมได้พอดี เรียกได้ว่าเป็นความบังเอิญที่เกิดขึ้นได้เพียง1 ใน 100 ล้านเท่านั้น
กินอาหารลงไปนี่ก็ลงหลอดอาหารนี้นะฮะแล้วเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยไอ้เงาเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยคืออยู่ตรงนี้ นะฮะจะเห็นว่าเป็นเงาอยู่ด้านหลังผนังด้านหลังของหลอดลม
วิธีการดึงมันออกมาคือต้องวางยาสลบทั้งคนและปลิงรวมถึงพ่นยาชาให้ปลิงคลายตัวช่วยให้สะดวกต่อการคีบออกมาครับ
ลักษณะการกินอาหารของปลิงชนิดนี้นะคะก็คือว่าใช้ฟันขูดผิวทำให้เลือดไหล แล้วถึงจะดูดกินเลือดนั้นเข้าไป เพราะฉะนั้นเวลาที่เขาขูดเนื้อเนี่ยเพื่อให้เลือดไหลอย่างสม่ำเสมอเพราะว่าโดยธรรมชาติเนี่ยถ้าเลือดไหลสักพักหนึ่งมันก็จะแข็งตัว เขาก็จะปล่อยสารออกมาบางอย่างเพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือดเพราะมันก็จะดูด ต่อเนื่องได้อย่างสบายนะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็คือทำให้เกิดเลือดไหลเวลาไอก็เลยมีเลือดออกมาด้วย
ปลิงควายเป็นสัตว์ที่มีวงจรนานประมาณ2 ปี แต่ระยะเวลาเพียง3 เดือนมันมีขนาดใหญ่เท่านี้ได้ก็เพราะในหลอดลมเป็นแหล่งอาหารที่ดีเยี่ยมของมัน คิดต่อไปว่าหากมันจะขยายพันธุ์ในตัวของเราได้หรือไม่คำตอบก็คือ ยากที่สุดครับ แม้ปลิงจะเป็นสัตว์ที่มี2เพศในตัวเดียวกันก็ตาม แต่เวลาผสมพันธุ์มันต้องมี2ตัวขึ้นไปเพื่อกระตุ้นการสืบพันธุ์ แค่มีปลิงตัวนี้ผ่านระบบการป้องกันตัวของคนได้นั้น ก็นับว่าบังเอิญที่สุดแล้วครับ
บังเอิญปลิงตัวนี้เนี่ยเป็นปลิงที่อยู่ในน้ำจริงๆแล้วโดยธรรมชาติแล้วเป็นปลิงที่อยู่ในน้ำนะคะแต่ก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันมีความทนทานสูงแล้วก็สามารถปรับตัวได้ดีเข้าไปอยู่ในหลอดลมซึ่งไม่ได้ถึงกับเป็นน้ำเพียงแต่ว่ามีความชื้นเนี่ยสูง แต่ก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัวที่เก่งมากของพวกนี้นะคะจริงๆแล้วรายงานที่บอกว่า ปลิงเข้าไปอยู่ในคนเรานะเขาบอกว่ายากมาก ถึงจะยากยังไงก็มีโอกาสที่จะเข้าไปได้แล้วทางเข้าที่เขามีรายงานมาว่าเข้าที่ไหนนะคะก็จะเข้าทาง จมูกทางหูทางทวารหนักเข้าทางปากนะคะแต่จะลงลึกไปขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับโอกาสซึ่งอันนั้นเราก็คงบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยก็คงไม่ได้เพราะสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันเกิดขึ้นได้แล้วนะคะ